สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ไพ่เล่าเรื่องนะคะในคลิปนี้ ก็จะพูดถึงแฟนเก่ายังรักคุณอยู่หรือไม่นะคะ แฟนเก่ายังรักคุณไหม ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อ่ะ ณ ตรงนี้ค่ะ ถามว่าคนโสดดูได้ไหม คนมีคู่ดูได้ไหม ได้เลยจ้ะนะคะ เป็นฟีลแบบว่า ถ้าคนโสดอาจจะเพิ่งเลิกรากัน หรือในใจยังรักกันอยู่ค่ะ แต่ถ้าคนมีคู่แล้ว ในที่นี้เราดูเพื่อความบันเทิงนะ นะคะ ก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ คนที่เราเคยรักนะคะ ณ ตอนนี้เราไม่ได้ครองคู่กับเขาแล้ว ลึกๆ มันต้องมีความเป็นห่วงเป็นใยกันบ้างแหละ อยากรู้ว่าเขายังรักเราอยู่หรือไม่ แค่นั้นเองค่ะ นะ แต่ไม่ใช่ให้คุณนั้นนะคะ ต้องเปลี่ยนแนวการดำเนินชีวิตไม่ใช่นะ ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานค่ะ นะคะ ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ นะ อ่ะ ในหัวข้อไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ แฟนเก่ายังรักคุณอยู่หรือไม่นะคะ ว้าว นะคะ คือถามว่าตอบตรงๆเลยนะคะ แฟนเก่ายังรักคุณอยู่หรือไม่ แน่นอนค่ะ รัก เพราะว่าตามหน้าไพ่เลยอะ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักครั้งแรกของเขา ซึ่งแน่นอนค่ะ รักครั้งแรกไม่มีใครลืมได้ลงแน่นอน นะ เขายังรักคุณ แต่ในความรักเนี่ย คือรักในกรณีที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน มีความเป็นห่วงเป็นใยกัน หวังดีต่อกัน กรณีที่เป็นคนโสดนะคะ กรณีที่เป็นคนโสด เลิกลากันไปแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่มีใคร คุณก็ยังไม่มีใคร ผ่านมาหลายเดือนหลายปีแล้ว มีโอกาสที่จะโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่ง และรักครั้งนี้ก็จะหวนกลับคืนมา แม้ว่า แม้ว่าตอนนั้นคุณกับเขาเลิกกันไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไร แต่ลึกๆแล้วต่างฝ่ายยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ก็เหมือนแบบบุพเพสันนิวาสเนาะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คนโสดมีโอกาสเป็นอย่างนั้นค่อนข้างสูงเลย จะบอกว่าพี่หมอเพิ่งเลิกกันไป หนูไม่ชอบเขาเลย อ่ะ แต่ลึกๆในช่วงเวลาที่คุณเหงา หรือคนในคุณน่ะได้ทบทวนกับตัวเอง ใครกันนะที่ทำกับคุณเพื่อคุณอะ เพื่อคุณได้มากเท่านี้ นะ โอเค นะ อันนี้กรณีที่เป็นคนโสด ถ้าคนเป็นมี มีคู่แล้ว แน่นอนค่ะ คุณอาจจะเป็นรักที่เขาตราตรึงใจ เป็นรักที่เขาฝังใจมากๆ แต่ทุกวันนี้เขาอาจจะมีลูก มีสามี มีภรรยา แต่ก้นบึ้งของหัวใจเขาลืมคุณไม่ได้ คำว่าลืมนี้ไม่ใช่โหยหาที่จะมาครอบครอง แต่พี่มองเห็นในด้วยความห่วงใยอะ เป็นความรักแบบแนวห่วงใยมากๆเลย คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ เรามาดูพลังงานในตัวคุณก่อนละกัน อืม คือพลังงานของตัวคุณนะคะ เหมือนคุณลักษณะแบบตอนนี้กำลัง เอ่อ ถ้าเป็นคนโสดกำลังโหยหาในเรื่องของความรักมากๆเลย เอาเป็นว่าถ้าถึงเวลานะคะ เมื่อถึงเวลาความรักนะจะไม่ จะมีมาเข้าหาคุณเอง แต่ถ้าคนมีคู่แล้ว พลังงานณตรงนี้บ่งบอกว่าให้คุณใส่ใจคนรักของคุณให้มากๆหน่อยนะ นะคะ ใส่ใจคนรักของคุณให้มากๆหน่อยนะคะ ณ ช่วงนี้เขาอาจจะมีอารมณ์ขี้น้อยใจอะไรหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะ อย่าทำให้เขาขี้น้อยใจ หรืออย่าทำให้เขารู้สึก เอ่อ ว่าคุณหมดรักละกัน ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้คือ energy ของคุณนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูพลังงานของคุณ เอ่อ พลังงานของคนที่คุณนึกถึง ณ ที่นี้ก็คือแฟนเก่าอะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง คือเขาอะ เอ่อ กรณีที่เลิกลากันไป ใช่ไหม เขารู้สึกโล่งใจแค่บางช่วงเวลา แต่ตามหน้าไพ่แล้วเขาต้องเดินชีวิตของเขาต่อไป เขาไปค้นหาชีวิตของตัวเอง เอ๊ะ หรือว่าการที่เราเลิกลากันไป เขาอาจจะมีเป้าหมายในชีวิต ซึ่งเรากับเขามันไม่ตรงกัน มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่เลิกลากันหรือเปล่า เขาขอโอกาสขอเวลาในการค้นหาชีวิต หาความฝันของเขา บางทีอาจจะขัดแย้งกับคุณนิดนึง หรือบางทีเขาต้องการให้คุณน่ะได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ แต่อย่าลืมพลังงานของเขา พี่เชื่อว่าเขายังโสดอยู่อะนะ คือพลังงานของเขาอะ คือ เอ่อ รู้สึกดี รู้สึกแบบว่า เอ้ย ฉันประสบผลสำเร็จแล้วในสิ่งที่ฉันก้าวออกมาจากคุณนะ แต่เขาทำพร้อมแล้ว แต่เขาก็มาหวนกลับนึกถึงคุณอีกอะ อืม นะ เอ่อ ลักษณะเหมือนเขากำลังแอบส่องคุณ มองดูคุณอยู่ห่างๆ ไม่ว่าในเรื่องของโซเชียล หรือแบบเห็นหน้าเห็นตากันก็มี แต่ส่วนใหญ่เขาจะ เขาจะดูการเคลื่อนไหวของคุณน่ะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ลึกๆแล้วเขาอยากถามนะ อยากพูดคุยด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ใช่ว่าจะมาแย่งคุณจากคนรักคนปัจจุบันไม่ใช่เลย เขายังคอยส่องตาม ไอ จี Story อ่า อะไรอย่างงี้นะ คุณยังถือว่าเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เขามอบความรักแล้วไม่รู้สึกเสียดายเลย ตามหน้าไพ่เขาห่วงใยคุณมากๆเลยนะ มากๆอะ ไม่รู้ว่า กรณีที่คุณมีแฟนใหม่อะ คุณไม่มีความสุขหรือเปล่า เขาเลยแสดงอาการห่วงใยคุณมากเช่นนี้ อืม โอเคค่ะ ตามหน้าไพ่ต่อนะคะ มีโอกาสกลับมาคบกันไหม อ่า มีโอกาสกลับมาคบกันไหม ตามหน้าไพ่เลย คือในช่วงระยะเวลา อ่า พี่แค่พูดแค่ว่าปีสองปีแล้วกัน ยัง ยังไม่มีโอกาสกลับมาคบกันนะ คนโสด มีโอกาสกลับมาเจอกันหวนกันอีกครั้งหนึ่งไหม อาจจะยัง มันต้องใช้เวลาเนาะ คนมีคู่ก็ยิ่งเลยค่ะ ยัง ยังไม่ใช่เวลาณตอนนี้ ถ้าคนโสดอะ ต่างฝ่ายต่างโสดตามที่พี่ว่า แต่มัน มันเหมือนว่าต้องรอเวลาสักระยะหนึ่ง สักพักหนึ่งนะคะ อ่ะ เร็วสุดก็ปีหนึ่งนะคะ นะ บางคนรอระยะเวลานาน ช่วงชีวิตหนึ่งแล้วมาเจอกันตอนแก่เฒ่า รักกันแล้วสุดท้ายก็จากกัน โดยที่ไม่สามารถหวนคืนมาก็มี มันไม่มีอะไรแน่นอนอะ ใน ในเรื่องของความรักรวมถึงทั้งชีวิตของมนุษย์ด้วย ถ้าคนมีคู่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ นะ ก็ต้องใช้เวลามากหน่อย พี่เห็นว่า ครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะจากกันจนชั่วนิรันดร์ พี่เห็นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมีโอกาสได้เจอกันได้พบกันค่ะ แค่มองตาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันละนะ อืม แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยพี่เห็นว่าเขาอะตัวเขาเองอะห่วงใยคุณมากๆเลยนะ อือฮึ อืม ณ ตรงเนี้ยเขามีคนอื่นแล้วหรือยัง คำตอบนะ ถ้าเป็นแฟนเก่านะที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในตอนนี้เขายังไม่มีคนอื่นนะ เขายังไม่มีคนอื่นนะ หัวใจเขายังว่างอยู่นะคะ มีคนมาชอบ มีคนสานความสัมพันธ์กับเขานั่นแหละ แต่ไม่มีใครแทนที่คุณได้ อืม ไม่มีใครแทนที่คุณได้ พี่เห็นเป็นแบบนั้นนะ แน่นอน ถูกไหม เขายังรักคุณ เขาต้องการให้คุณแบบว่า อยาก เขาอยากเห็นคุณมีความสุขอะ อยากเห็นคุณร่าเริงสดใสเหมือนเดิม นะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นไพ่แสดงถึงว่าแฟนเก่ายังรักคุณยังห่วงใยคุณน่ะ แต่ยังไม่ใช่แบบว่าต้องเอามาครอบครองเป็นของตนเองนะ อืม อืม เขาอยากเห็นคุณสดใสเหมือนเดิมอะ เหมือนตอนที่คุณกับเขาได้คบกันน่ะ ไม่รู้ว่า อ่า ณ ตอนนี้นะคะ ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยมีความทุกข์อกทุกข์ใจอะไรไหม พูดคุยกันได้ คอมเมนต์กันได้นะ ก็อยากให้คุณนะคะ ถ้า ทุกปัญหา มีทางแก้ไข บางทีอาจต้องใช้ระยะเวลานานหน่อย เราต้องทุกข์ใจนานหน่อย หรือถ้าเราไม่มีใครให้คำปรึกษา ไม่มีแนวทางแก้ไข เราก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ขอมอบพลังงานดีๆให้กับคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ เอาเป็นว่ารอบๆข้างคุณนะคะ แฟนเก่าของคุณ รวมถึงตัวพี่หมอเองนั่นแหละนะคะ มีความหวังดีให้กับคุณค่ะ หรือถ้าตอนนี้คุณชีวิตแฮปปี้ดีนะคะ แน่นอนทั้งคุณและเขา เขาก็มีความสุขไปด้วย รวมถึงตัวพี่เองก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณค่ะเจอความรักดีๆ เจอคนที่ใช่ และคนที่มีคู่ครองแล้วขอให้ดูแลหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ